เตียงผู้ป่วยแบบมือหมุน 3 ไก รุ่น SHB-3000 SL โครงสร้างเหล็กพ่นสีฝุ่น อบด้วยความร้อนแบบ Powder Coating พื้นเตียงทำด้วยแผ่นอลูมิเนียม แบ่งเป็น 4 ตอน พื้นเตียงปั๊มรูระบายความอับชื้นของที่นอน พนักเตียงด้านศีรษะและปลายเท้าสามารถถอดเข้าออกจากตัวเตียงได้ ราวกั้นเตียงแบบสไลด์ขึ้นลงทำด้วยสแตนเลส สามารถปรับระดับราวกั้นทั้งสองด้านขึ้นลงได้ เมื่อยกราวกั้นขึ้นจนสุด ราวกั้นสามารถล็อกได้เอง ดึงสลักล็อกราวกั้นเพื่อปรับระดับราวกั้นลง สามารถปรับระดับศีรษะหรือพนักพิงหลังสูงต่ำตามต้องการได้ สามารถปรับระดับสูงต่ำของพื้นปลายเตียงเพื่องอเข่าได้ โดยยังสามารถปรับยกพื้นปลายเตียงสูงขึ้นได้อีกตามรูปแบบการใช้งาน สามารถปรับระดับสูงต่ำของพื้นเตียงได้ กรณีต้องการให้ผู้ป่วยขึ้นลงจากเตียงได้สะดวกและเพื่อให้ง่ายสำหรับผู้ดูแลทำการรักษาพยาบาล ไกหมุนเตียงทำด้วยสแตนเลสสามารถพับเก็บเมื่อไม่ใช้งานได้ ล้อเตียงขนาด 5 นิ้ว สามารถล็อกแกนหมุนล้อและตัวลูกล้อได้ สามารถล็อกล้อเตียงโดยการเหยียบที่แป้นด้านล่างของล้อ และปลดล็อกล้อโดยการเหยียบที่แป้นด้านบน มีตะขอแขวนแบบ 2 ตะขอทั้งสองข้างของเตียง เสาน้ำเกลือสแตนเลสชนิดปรับระดับสูงต่ำได้ สามารถติดตั้งใช้งานได้ทั้ง 4 มุมของเตียง ที่นอนฟองน้ำอัดแข็งหุ้มผ้าหนังเทียมแบบตอนเดียวขนาดพอดีกับพื้นเตียง ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 02 354 9321 02 354 9337 Facebook YouTube SINGHA Healthcare Line Official @singhahealthcare www.singhahealthcare.com